ค่ะ
าย
โต๊ะไฟไฟมาให้น้องได้
โตเป็นเด็กเสิร์ฟอะ
เอาให้ข่าวได้เร็ว
เด็กเสิร์ฟออกมาแจ้งไหมเด็กเสิร์ฟอะ
เอาให้ทีละอันเอาให้ทีละอันลูกทีละอันพอ
เออไม่ต้องให้เยอะหรอกให้ร้าน
เยอะไม่ใหญ่โยมมาไปบ้านเนี่ยไว้เฮ็ดหอมอันนี้นี่วะ
บอ ไฟดับก่อน
อย่าลั่นอย่าลั่นมานอนเฝ้าเขาเข้าไป
ไฟไม่ดับเลย
โอ้ไก่มือดับเออมือมือมือดับ
เอาดิเกียวดิเกียวกินให้หมดก่อนดิเกียวอะ
ว่าน้องฮาว น้องฮาวคนใหญ่อะ ได้ส่งไง
เอาอีกมา
มืออยู่นั่นไง
โตมาเอาเอามาอยู่มือนั่นบ่เอาบ่กินเนาะมาเอามาให้น้องแบบนึง
จับไหล
มีเกลในย้ำเด้อบอต้องเต็มให้เต็มมือ
เอากำไว้
มันเซฟนะมันกินอันนั้นสิ่งที่มันกินนะ
กำไว้เสิร์ฟ
มันจะโหเฮียที่
เออ
แล้วต้องจับไปก่อนเถอะ
อันน้องข้าวหมดแล้วนั่นน้องข้าวไม่ได้กินเหรอ
เออ อันกินเลยเนี่ย
เนี่
อันอันใดก็ไปกินใส่ปากกับใจอันใดอ่ะ
ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออใส่พ่ออยู่ไหนอันยางหาพ่อชิ
ใส่เซฟเลยใด
อันยาง
ไหนนะ
อยู่นั้นจงนั้นอยู่นั้นแค่แต่ปลาเปรี้ยวพี่เอ็น
พ่อ ปึ๊บ ปึ๊บ
เอามาวางไว้
ปึ๊บ
ไล่เนี่ยบอยยังกินยังยากกระ
หาพ่อเร็ว
เซฟไหม
ซัง
อ้าวอึ๊บ
เกียวเซฟไหม
ยาก อิ่ม
จะกินน้อยเดี๋ยว
กินว่า
ไม่มีลูก
เห็นไหม
หมดปะน้องแล้ว
เออน้องไปกินแค่ข้าวกินป้า
ยิ้มจังน้องข้าวก็ได้
เสียเด้กินบ่
ก็ยิ้มจัง
เสีย
เฮ้ยยกมาเห็นไหม
เลย
กินแชร์ก็กินเป็นแล้วเนี่ยแชร์ก็สนิ
มา
ยิ้มจังเลยน้องน้องข้าวก็ โลฮอนมูแล้วนะเฮ้ยน้องข้าวก็ได้
โอ้เขาดัง
อืม
เขาดังสิ เขาดังเขาดังเขาดัง
<laughs>
ก็คือโบเปลี่ยนสูตรโต๊ะ มันมาแล้ววะ เออต้องบอกว่าให้มันเปลี่ยนสูตรจะทำพูด
อร่อยจังเล
ใส่ชุดอะไรที่
โอ้อร่อยโอ้
ใส่ชุดอะไรที่มี
ยเลย
ใช่ปะ
ตามัน
ยิ้มนั่นเนี่ย
ดีอะ
เดี๋ยวกินเนี่ย
เป็นององอร่อยจังเลย
ฮะ จะทำพูด
อืม อร่อยจังเลยมัน เอาอีกแล้ว เดี๋ยวพักเลยคนเดียวพักกินจงไว้ตลอดโลกมามา
กินให้หมดก่อน ถ้ากินไม่หมดไม่ให้เอาอีก กินให้หมด
สวัสดีคร
อร่อยจังัเลยเอามา
บ
เอ้า
<laughs>
เอาว่าลูกแม่
เอาลูกอยู่
ลุกมาได้เลย
ไม่ได้ใจไปยังน้อง
อร่อยไหมดิเกียว เกียวอร่อยไหม
อร่อยเองมัน
อร่อย
โอ้ยขายแล้วนก อะไรอ่ะ
ว้าย ว้ายทำไมปากเป้งเป้งใส่กันเลย
<laughs>
โอ๊ย จับเอาเออจับเอาสิลูก
กินเลยเกียวอ่ะกินเลย กินยังอ่ะเกียวก็จะกินยังก่อนได้นี้
สวัสดีครับ
เอวให้
โอ้ยบอย
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับ
เป็นบางเยี่ยบาง
ตามน้องเนี่ยตาม
ชมนะครับ
แกงไข่แล้วก็ไข่
น้องเนี่ย ชนน้องนะ
แกงเข้าแล้วก็ ไข่
น้องขวัญข้าว
จริง
ไปนำแล้ววันเนี้ย
จริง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 
น้องดีเกล
มันเนี่ยเกาะ
<chuckles> เออได้ดีเกล น้องปอเชีย เอาให้เห็นแต่หัวเลย ไม่ให้เห็นหน้าเลย <chuckles> จ้า
พื้นไม่เรียบมันลดนะบีมนะ
จ้าจ้าเออ
ข้างล่างบอกว่าทำมาดีนะ
เออมีใบไม้น่ะ
ถ้ายังเต็มร่างรถนะ พี่ยะ เราเล่นนั่นแหละ เล่นนั่นแหละ
สวัสดีจ้า จ้าดิ
ตามไม่แดงอันนั้นมาเล่นได้
จ้า
ตามไม่แดงเล่นได้
เออเออ
อยู่มือนี่คือบ่กินอ่ะนะ
เออ
แล้วอยู่มือคือบ่กิน
เอาเก็บไว้นะ
ไว้
เก็บไว้
เอาหน้าร้านเจ็ดเปียบอก
อยู่มือเก็บไว้ แอะแอะเน่า ทิ้งทิ้งน้องข้าวอะ เน่าแล้ว มันเน่าแล้วเนี่ย
บ่บ่เฮ็ดดีบักลำไยอ่ะบ่มีเลย
เน่าแล้วลูก
บ่ได้ลำไย
หม่ำไหม
ไปได้อีก
หม่ำไหมข้าวอะ จ้า อ๋อ หม่ำหม่ำ
เดี๋ยว
เจ้าบ่รู้จักว่า
จ้า
เอาให้น้องเลย
ฮีบักลำไยก็ยังบักลำไยก็
เออจ้า จากหม่ำ
ก็ได้ไม่ได้นี่ฮะ
เออ
ตาตา
โต๊ะของป้าแล้ว
ไล่มูโต้ใจเงินมาเลย
โต๊ะตังค์มาจ่ายเลยยี่สิบบาท
เออใจเงินมาเลย
เออเออเนี่ยว่าบ่ฮีบ่ฮีแบบนี้ก็เหยว่าลำไยก็เหยละ
ยังยังบัตรอันเข้าไปซื้อของมาโตแล้วต้องจ่ายออกมา
ไม่ได้สิ
อ๋อ คอยดูอยู่ครับ
ได้กินกินแล้วต้องจ่ายอ่ะ
กินน้ำข้าวแหพอต้องใจเอา จ้าก่อน
<chuckles>
มีขนมปังแผ่นละสองบาท
อ่า
นี่ในบ้าน
เออ
กินให้หมดกินไม่หมดไม่ให้
ใช่ไหม บออ่ะถ้าสอบ
ใส่นมด้วย
ถ้ากินไม่หมดไม่ให้อีก
บ้านแท้
ใส่นมด้วย ปิ้งก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยการทำบอกว่าเรื่องเงิน
เจ็บไหมคะ เจ็บเจ็บไหมเจ็บ เจ็บไหมเจ็บเชียร์กินไหม
ไปปิ้งกิน
เอาน้องในท้องจะพูดด้วยได้ยังไง
จ้า
เขาประหยัดมันน้อยเหียนเขาผู้เหียนเขาประหยัดอ่ะ
แบ่งน้องหน่อยนะแบ่งน้องเชียร์หน่อย แบ่ง
เอา
เชียร์กินไหม
ให้น้องเชียร์กินด้วยแบ่งกินด้วยกัน
เชียร์กินไหม
แต่อยู่ในสมองอยู่ในห้องคุณได้ได
แบ่งน้องเชียร์หน่อยหนึ่งอันโอเคเก่งมาก
เออ
เอ้า
หล่น
พี่เกลเก่งมากเลยพี่เกลอ่ะแบ่งน้องด้วย
อืม อร่อยจังเลยวัน
เก่งมาก
บีบอร่อยให้
อืม
อืม
เกี่ยวว่าอร่อยจังเลยวัน
มันยักเข้าสิละ
เนี่ยเขาก็ปอนแล้วมากินมากิน ยักเบิ่งโทรศัพท์ในก้อนนะนอนเบิ่งโทรศัพท์นอนนอน
แซ่บไหม กินเลยเชียร์กินเลยเอาไม่กิน
มากินยังอ่ะอม
ไม่
คำเดียวก็คือมากิน
ไม่กิน ไม่กินกินเลย
บ้านนี้นะให้แล้วบอกว่าไปเนี่ย ฮะ
เออ
กินนะกินเลย
กินกินเลยอ่ำ
ปัง ขนมปัง พอเอา หมออัว
อ่ำ
หมออู้แม่ว่า แม่ว่าจะกวนแหงได้เด้อท่านมันที่ห้างกันเลย
บอกว่าท่านได้สุด
เอาใจแซ่บๆได้ไหม หาก็แหกว่ะ
ยืนขึ้นยืนขึ้น
นอนปอน
อันต้นเต้นต้นเต้นเห็นเมาก็เฮ้ย
อันปอนปอนมากินโอ้ยหาวก็เด้อฮักกันนะ
ต้นเต้นนี่บ่เมาว่ะ อันนั้นก่อยโยกไปโยกมาโยกไป
ไอ้วาวะนะ
สวัสดีคร
โยกมาเห็นอะไร
ับ
ไออีกไหม
ตอนที่แรกก็สิหลับแล้ว
แม่ก็ย่างมากก็เอิ้นตา
ทุกท่านนะครับที่
หมดแล้วเนี่ย
ก็แม่ก็เว้า
โซ่กินปากแล้ว
ชมอยู่นะครับ
บอกว่าถ้าได้สุดเนาะอ้าว
อยู่มือเอ้ยนายบ่เคยบ่กิน
อ้าวอ้าวก็ ข้าวออกว่า เอาข้าวเอาเดี๋ยวให้น้องข้าวกินได้ก่อน
น้องๆกินเก่งครับ
ให้จังนะฮะ
กินกันเก่ง
จ้าก่อน
โอ้โอ้โอ้หูไป
จ้า
ฮะ
จ้าด้วย จ้าจ้าไหม
จ้าก่อน เกลเป็นไร
เออจ้า
เดี๋ยวแบ่งน้องข้าวด้วย เอาขนมปังไหม
กินฮะ
เกลจะกินขนมปังเหรอ
กินนะฮะแล้วก็กินกินอยู่มือนะใช่ไหม
เอออันเหมือนมันใจนะแล้วก็ไปยิ้มนะนะเอียบัว
เออฮะบ
ไงอะ
อันใหญ่อะบ
อันนั้นน้อยไม่ไหมอย่างนี้
อือฮึ <laughs> ยืนดีๆล้ม อย่าล้มนะ อืม
เออเออเออเล่นน้ำไปเล่นน้ำเออเล่นน้ำข้างนอกคนใหญ่ๆ
อืม
มาแล้วเออมาแล้วเด้อปัญญาบัวบอนะพวกไงนะ
อืม ใคร ใครรู้จักไหม
ตกไปตั้งแต่บ่าย
อืม
วันนั้นเห็นวันนั้นเกี่ยวสมา
ฮะ
เจียเป็นอะไร
ซ้ำย่านตาย
เอาอีก เอาอีก ใช่เอาอีกว่ะ
เอาไม่เอาให้นมมันนี่ไว้แล้วลูก
นะแบ่งกับพี่เกียวนะพี่เกียวจับทั้งสองมือ
เออ
เกียวเอาให้น้องหน่อย
เกี่ยวมาให้เอา
เกียวมาให้น้องหน่อยลูกแบ่งแบ่งให้น้องหน่อย
เกี่ยวแบ่งน้องหน่อย แบ่งน้องหน่อยเกียวอ่ะ
เกี่ยวแบ่งน้องหน่อย
ไว้งานจะป้าเบิร์ดซ้ำไม่ได้
บี้เอาบี้เอา
เจ้าอันเออ
เออฮะ
น้องบ่เอาดอกน้องจะกิน
เจ้าอันเต็มป้าอยู่นะเดี๋ยวมันก็ขาย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอาไหม
เดี๋ยว
ว้า
ไหนคะ
กินให้หมดก่อนอยู่ในปากอะ
ดูแล้วก็จับนั้นอยู่
เดี๋ยวอันนี้เอาให้น้องเข้า
โอ้ กินขนมปัง
ไม่กินเน่เน่ยังมาขาย
ขนมปังเหรอ
ยังมาขายบอกแล้วอ่ะ
เหรอ มาแล้วมัน
โอ้ย
อิ่ม
นั้นจะว่ามันเล่นอันใหม่แล้วเด้
อิ่มแล้วเกียว
กินเลยกินให้หมดเลยอยู่มือน่ะ
จ้าทาแล้ว จ้าทา
อ๋ออะไรอ่ะ
น้องข้าวจ้า น้องข้าวจะเอา
จ้าก่อน
อืม
จ้าโอเค
ลูกเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
กินเลยปะ
กินน้อยเดียว
ขายไปแล้ว
มันละ มันอะไรมันเปื่อยอยู่
น้องข้าวกินคำน้อยๆน้องข้าวติดคอ
เป็น เป็นป้า
ติดคอนะน้องข้าวอ่ะ
น้องอ่ะชอบกินนม
เออกับใหญ่
ใครบอกว่าไม่ชอบกินนมน้องอยู่
<laughs>
เอาตัวไหม
อ่าติดคอติดคอ
เอาอันใหญ่กระดอเว้ย
ติดปาก เอาเขียด
เออเออเออพอพอให้
คำน้อยๆคำน้อยๆคำน้อยๆดิ
กัดใหญ่โหด
กัดคำน้อย
นาย นี่สมมากกับมาก
โอ้ย
ๆอืม
นายนี่ก็มีสม
มันกัดใหญ่หั่นน่ะ
เออ
มากนายก็มี
ต้องให้อะไรน้อยกัน อุ้ย
เห็นน้องเอาออกก็เอาออก
ต้องกินเนาะ หาคอ
ต้องพักรถ
กินแล้วมันจะคายกินแล้วมันจะคาย
อยู่อีสานครับ
ไปเออ
อยู่จังหวัดเลย <chuckles> คายแล้ว คายแล้วเออ
กินมาได้กินแล้วก็แอะแล้วก็ออก
ห้าบาท
อืม
มันบละลายในปากทีละเนี่ย
ภาษาเลยครับ อืมมันติดปากกันแหละ
ห้าบาท รวมกันเป็นยี่สิบห้า
ติดเหงือกแหละ
เกียวกินไหม
อันนี้เป็นภาษาเลยครับ
แต่ยังไงก็ อันนี้สามารถตั้งได้แหละ
นี่กดนี่กดนี่ กด
<chuckles>
นี่แล้วแม่ อะไร
ที่นั่ง
หาอีกเหรอเนี่ยวัน
หม่ำเก่งครับกินหลายคนอร่อยดีครับ
น้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วย
อ่าแย่งน้องละ
หัวปะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าน้องเอาขนมปังให้น้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา บ่เอาน้องจะกิน
<laughs> อย่าน้องแย่งโทรศัพท์ไง
มาน่ากินมา
น้องแย่งโทรศัพท์เอาขนมปังให้น้อง
เนี่ยเห็นบ่ เอาเชียร์ เอาไป
อิ่มแล้ว
เอา
อืม
ไอ้ว่ามันเมื่อกี้ที่ว่ามันเข้าเข้าปากมันโบละลายว่ามันจะ
มันติดปากติดเหงือก
เออมันจะไข่
เออ
แผ่นหนึ่งเนาะ
เคี้ยวบ่ได้เออนั่นบ่ได้
มาน่ากินมา
บางทีห้า
มาให้นานี่น่ากิน
เดี๋ยวอร่อยไหม
พี่ถิง เอาตัวเห็นพี่พอกับพี่แอร์
เกียวอร่อยป่ะ เกียว
หาคอยี
ตั้งขา
เกียวอร่อยไหม
ตั้งขา ใส่
อร่อยไหม
เก้า
มันก็กินกินมื้อนี้
ว่าเฮ้ยว่าเก้า
พี่ฮอต
เก้าก่อน
พี่ฮอต
ข้าวเอ้ย
น้องข้าวก่อน น้องข้าว บ่หัน
มามามา บอ
<chuckles>
อ๋อเขาก็มาเนาะ
มามามา มา
อืม
ลุงเคียว
เออดิเกล
มา
ได้หมดแล้ว
น้อยชอบรถอะไรจังเลย
น้าบอแก้ว
เอารถอะไรมาเกลรถอะไรมา
รถอะไรมา
ใครไม่กินขนมปังยกมือ
อืม
วันนี้มาแบบไม่มีเพลงนะครับ มามีแต่เสียงพูดโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องการอยากให้ท่านได้รับรู้ว่าวันนี้เรามีอะไรมาขายกันบ้างนะครับ เอาทุกท่าน
ไก่นะเนาะผมมาไปได้
จะได้รู้นะครับ ด้านในจะได้ออกมา
อื ม
อืม
เมื่อ
เจ็บไหม
ข้างหลังเขาอะเป็น
มันจะโจ
ใช่เขา
เออ เขาจะขายให้เจ้าอย่างว่า
ที่ฟุก ฟุกฟิกน่ะ
บ่โจบ่ได้เฮาไว้มาแน่เขาจะได้มาแน่
ฮะ
เขาจะขายให้เจ้า
น่ะที่ฮอตกับพี่ อะ ฮะ
ก็เลยบ่เบิ่งนั่นเจ้ากันเนี่ย
เมื่อกี้ตัวเห็นเสื้อสีขาวมองนะ ก็บอกแล้วไงพี่ฮอตกับพี่
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ
ถ้าเกิดไม่เชื่อก็ลอง ดูดีๆดิ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
พี่ป้ามาแล้ว ใครใครกิน
บ๊ายบายครับ
ป้าป้า
อืม
ป้าป้า
เออเออ
จับเล
เออ
ใคร
ยเอาแข่งกันเลยแข่งกับน้อง
ใครไม่กินขนมปังยกมือขึ้น
แข่งกับน้องข้าว
เออ จ้า
เนี่ย
เห็นไหม
เอายิ้ม
คนที่ไม่กินจะ
เออเอาเอา
น้อง
แบบนี้
เอาไปขีดแล้ว
น้องกินไม่ได้หรอก กินได้มันติดคอ ติดปาก
มามา
โอ้ยหอมกันหุ่นเว้ยลูกบ่แม่นแต่น้อยๆลูกพ่อมี
อืม
เด้อคือ
เออ เออ ใครมา น้องข้าวใครมา
เอาห้องกับอีดาววุ้นอีดาวกับลูกนี่นะอีเป็นเต้าแล้วคือกันนี่ก็
กินอะไรก็ มัมมัมอะไร
น้องเขาบอกนอบ
ชอบไหม ชอบไหมวะ
<chuckles>
อีหอนเนี่ย อีหอนบ้านนาเนี่ย
ใช่ไหม
ลูกเขาบอกดันนะเว้ย
อืม
เออลูกเด็กนั่นนะ ไอ้แฟนกับอีดาว นั่นบ้านของเพิงนะ
มามามามันจะอม
พี่วัน
พอมึงหนอมเฮน
อะไรอ่ะ
อืม
พี่ตะวันบอกว่าพี่ปุ๊กอยู่นู่น
น้องมันน้องหอนนะเออน้องหอน
เอ๊ะ พี่ฟุก พี่ฟุกอยู่นู่นเหรอ ฮะ
แล้วผู้หนึ่งแฮ
จู
นี่ก็
มา
มาเที่ยวมาส่งอยู่
แล้ว จู
ดูดูผู้น้อยเนี่ย
มาแล้ว ไม่ตะวันบอกว่าพี่ฟุกอยู่นู่นจูมาแล้ว
เออ
จูมาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วไปโรงเรียนจีนนะ มาเยี่ยมมาส่ง
เฮ้ยพี่เอ็งหลังหลัง
เออ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามช่อง
โอ้
นะครับ ยูทูบให้นะครับ
ไปแก้แหละโดนสวนกลับเลยนะ
เข้าไปที่ร้านเข้าไปที่วันที่แม่มา มาที่บ้านจีที่ เนี่ยรู้อีหอนฮะ เดี๋ยวมาห้าบาทงเกลอยู่